เปิดตัวไปนะครับสำหรับเจ้า HONOR Magic หก Pro นะครับ ก็เหมือนกับว่าหน้าตาของมันเนี่ยก็ปรับมาจากเจ้า Magic ห้า Pro นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็อย่างเช่นกล้องเนี่ยก็อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อยนะฮะส่วนรุ่นนี้เนี่ยตัวด้านฝาหลังนะครับก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผมก็เนื้อสัมผัสเนี่ยก็ดีนะครับผมซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็เน้นที่กล้องนะครับผมโดยที่เลนส์กล้องหลักเนี่ยเป็น Periscope Telephoto นะครับความละเอียดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับผมรองรับ Optical Zoom สองจุดห้า เท่า การซูมแบบ Lossless เนี่ยทำได้ถึง ห้า เท่านะครับ แล้วก็การซูมแบบดิจิตอลเนี่ยทำได้ถึง หนึ่งร้อย เท่านะครับ เลนส์ Ultra Wide เนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีกล้อง Super Dynamic Falcon นะครับ เอช เก้าพัน นะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลมาอีกหนึ่งตัวด้วยครับ แล้วก็มี เอ ไอ Motion Sensing Capture ครับ มาที่ด้านหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นแบบถนอมสายตานะครับ หกจุดแปด นิ้วเลยนะครับผม พร้อมนวัตกรรม HONOR NanoCrystal Shield นะครับทำให้หน้าจอเนี่ยทนทานต่อแรงกระแทกและป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับผม ส่วนชิปเซ็ตเนี่ยก็ใช้ Snapdragon แปด Gen สาม ครับ แบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอนขนาด ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับผม รองรับการชาร์จไวแบบมีสายเนี่ย แปดสิบ วัตต์ และแบบไร้สายเนี่ย หกสิบหก วัตต์นะครับ สามารถชาร์จอุปกรณ์จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยได้ภายในเวลา สามสิบเก้า นาทีนะครับอ่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาในราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม กับความจุ Ram สิบสอง กิก แล้วก็ ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ เริ่มจำหน่ายวันแรก ห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปครับ